สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหลายท่านหลายคนก็สรรหาไม้ผลมาติดสวนไว้ และไม้ผลที่ยอดฮิตที่สุดที่ยอดขายสูงที่สุดในปีนี้หรือในปีที่ผ่านมาไม่กี่ปีนี้อันดับหนึ่งเลยผมว่านี่เลยครับทุเรียนแน่นอนทุเรียนมีหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหลินลับแลหลงลับแลมูซันคิงอะไรประมาณนี้ก็มี แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกถึงห้าเคล็ดลับการเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนมาปลูก ปลูกแล้วมันต้องรอด และโตไวข้อมูลนี้ได้จากการปลูกจริงนะครับซึ่งผมก็ได้ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วแต่มันโดนไฟไหม้ไม่ได้อัปเดตให้ชมปีนี้ก็ เอามาเสริมในสวนนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อทำคลิปนี้ด้วย ห้าเคล็ดลับการเลือกซื้อหาต้นพันธุ์ทุเรียนมาปลูกให้รอดและโตไวมันมีอะไรบ้าง เรามาฟังเป็นข้อๆไปเลยครับแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าต้นทุเรียนที่เราเห็นวางขายกันในร้านทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นกิ่งเสียบยอดไม่ใช่กิ่งตอนเพราะว่าด้วยสาเหตุที่มันตอนกิ่งยากอะไรประมาณนี้เขาถึงนิยมเสียบยอดจากเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองที่เพาะขึ้นมาเองแล้วเอากิ่งพันธุ์อะไรก็ได้พันธุ์ไหนก็ได้มาเสียบยอดเข้าไปนะครับห้าเคล็ดลับการซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนที่ผมจะบอกในคลิปนี้เริ่มจากอันดับหนึ่งเลยครับเราต้องเลือก ต้นที่มีโคนขนาดใหญ่ต้นสมบูรณ์นะครับการที่มีลำต้นใหญ่หรือโคนใหญ่เนี่ยมันจะมีระบบรากที่สมบูรณ์นะครับรากหาอาหารได้ดี มีการลำเลียงธาตุอาหารและน้ำได้ดีกว่า เลือกต้นที่โคนเล็กนะครับอันนี้มันจะโตไวกว่าแน่นอนนี่คืออย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่สอง ควรเลือกต้นพันธุ์ที่มีใบเขียวเข้มใบหนา ยอดบนไม่มีใบอ่อนนะครับย้ำว่ายอดบนต้องไม่มียอดอ่อนใบอ่อนนะใบต้องมีสีเขียวเข้มเพื่ออะไรเพื่อการสังเคราะห์แสงที่ดีกระบวนการสังเคราะห์แสงจะเกิดขึ้นที่ใบนะครับแล้วได้ธาตุอาหารได้สารอาหารลำเลียงมาสู่รากสู่ลำต้นสร้างการเจริญเติบโตของลำต้นต่อไปที่สำคัญเมื่อเรานำไปปลูกกลางแจ้งมันจะไม่ถูกเผาหรือเฉาจากแสงแดดนะครับถ้าเราเลือกต้นที่มียอดอ่อนหรือมีใบอ่อนเนี่ย ถ้าเราไปปลูกจริงเนี่ย มันอาจจะโดนเผาจากแสงแดดทำให้ใบหลุดร่วงต้องสร้างใบใหม่นะครับมันจะโตช้านะ นี่คืออย่างที่สองอย่างที่สามนะครับควรเลือกต้นพันธุ์ที่ทางร้านหรือทางสวนเนี่ยเขาตั้งไว้กลางแจ้งไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนนะครับ ยุคนี้เขาสั่งซื้อออนไลน์กันเขาจะมีเพจเราก็ต้องส่งข้อความไปถามหรือโทรไปถามว่าเอ๊ะต้นพันธุ์ของคุณเนี่ยที่จะส่งมาเนี่ยคุณตั้งไว้กลางแจ้งหรือเปล่าหรือถ้ายังไม่ตั้งไว้กลางแจ้งเราก็อย่าเพิ่งไปปลูกนะครับเราต้องอนุบาลไว้ในที่ร่มรำไรก่อนหรือเราก็เอามาตั้งไว้กลางแจ้งเองให้มีแสงแดดบ้างมีร่มบ้างนะครับเพื่อเป็นการปรับสภาพของต้นไม้ของต้นทุเรียนก่อนจะไปปลูกลงดินปลูกในสถานที่จริงมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับเคล็ดลับอย่างที่สี่ก็คือควรเลือกต้นสูงประมาณ แปดสิบ cm ถึง หนึ่ง เมตรนะครับ เหตุผลง่ายๆครับเพราะรากยังไม่ขดตัวบางคนชอบต้นใหญ่ปลูกแล้วปีสองปีได้กินเลยอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมผมว่าเลือกต้นประมาณนี้ ที่ผมสั่งซื้อมานี่แหละประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับ เพราะรากเนี่ยมันยังไม่ขดตัวทุเรียนเสียบยอดมีรากแก้วนะครับถ้ารากขดตัวเนี่ยเราต้องไปตัดออกยิ่งต้นใหญ่เนี่ยทั้งรากแก้วรากฝอยเนี่ยมันจะขดตัวในถุงเพาะชำถ้าเรากระจายรากให้ตุ้มดินแตกเนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดมันต่ำอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงเลือกปลูกต้นที่สูงประมาณแปดสิบ cm ถึงหนึ่งเมตรนะครับโดยประมาณนะเปอร์เซ็นต์รอดสูงครับผมปลูกไปหลายต้นแล้วหลายเดือนแล้วมันก็ยังรอดทุกต้นเลย แต่วิธีการปลูกผมจะทำให้ดูในคลิปถัดๆไปนะครับเคล็ดลับอย่างที่ห้าก็คือเลือกต้นที่เสียบยอดจากกิ่งกระโดงครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านอีกทุเรียนนะครับถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงก็คือต้นที่เขาเสียบยอดจากกิ่งข้างกับต้นที่เขาเสียบยอดจากกิ่งกระโดงเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงก็คือจากทุเรียนที่มีลำต้นตรงจะมีกิ่งรอบทิศทางเหมือนต้นนี้นะครับ ออกมาซ้ายขวาแล้วก็ยื่นออกมาหน้าหลัง นะครับ มีกิ่งแบบนี้ ส่วนกิ่งข้างก็คือลำต้นตั้งตรงจะมีกิ่งออกสองข้างมีกิ่งแขนงออกขึ้นมาแค่สองข้าง เหมือนก้างปลานะครับแล้วเราจะเลือกกิ่งแบบไหนดีกว่ากันบางสวนเขาก็บอกว่าเลือกกิ่งข้างมันจะให้ผลผลิตไวกว่ากิ่งกระโดงมันจะดูแลง่ายกว่าก็แน่นอนมันมีแค่สองกิ่งออกด้านข้างนะครับแต่พอโตขึ้นไปมันก็จะมีกิ่งรอบเหมือนกันนะบางสวนก็บอกว่ากิ่งกระโดงดีกว่ากิ่งกระโดงมันจะให้ผลผลิตที่ไวกว่า นะครับซึ่งข้อมูลนี้ผมก็ได้ส่งข้อความไปถามจากคนที่ช่ำชองหรือมีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนมากกว่าสิบปีนะครับเขาก็บอกว่าระหว่างกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงเนี่ย ราคากิ่งข้างมันจะถูกกว่ากิ่งกระโดงไซส์เท่ากันเนี่ยสมมติว่ากิ่งกระโดงขายแปดสิบกิ่งข้างจะขายหกสิบเหตุผลก็เพราะว่ากิ่งกระโดงมีความนิยมมากกว่านะครับและมันจะให้ผลผลิตไวกว่าการเจริญเติบโตก็ไวกว่าแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบกิ่งกระโดงนะครับเพราะว่ามันมีกิ่งก้านเยอะมันคุมหญ้าได้ไวปีนี้ก็สั่งมาตามคำขอตามคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะครับบอกว่าให้ทดลองปลูกทุเรียนให้ดูหน่อยก็ปลูกไปชุดหนึ่งรอดทุกต้นนะครับเมื่อสองเดือนก่อนปีที่แล้วก็ปลูกไปต้นหนึ่งสูงก็เกือบเกือบสามเมตรแต่มันคุมไฟไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ชมปีนี้อะไรก็เริ่มสมบูรณ์แบบก็สั่งมาเพิ่มทั้งหมดนี้คือห้าเคล็ดลับการเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนมาปลูกปลูกแล้วรอดและโตไวต้นพันธุ์ทุเรียนที่เห็นคือหมอนทองนะครับก็ถือว่านำมาให้พิจารณาดูนะครับก่อนเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนมาปลูกรับรองรอดและโตไวแน่นอนคลิปการปลูกเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ